สวัสดีพี่น้อง บ่ได้ไปไสเขาป่ายาง มาขวมถ้วยยาง ฝนตกไปหลายมื้อบ่หันพี่น้องบ่ได้กรีดยางเกือบอาทิตย์ คิดว่ามื้อแลงคือสิได้กรีดอยู่ ก็เลย สิมาเฮ็ด ขวด ขวดหยอดน้ำกรดแบบนี้พี่น้อง หน้าฝนมาต้องมาซอยกันหยอดหลายๆคนจังสิทัน เฮ็ดเฮ็ดอยู่ในไร่พี่น้องเฮ็ดง่ายๆ มันจังบ่ ยามเฮาเทเฮาหยอดมันจังบ่มันบ่ไหลอาบมือเฮา ถ้าถ้าเฮาบ่ใส่อันนี้ มันก็ไหลลงนี่มามันจะใส่ถุงมือก็ถุงมือก็เปื้อน เฮาก็ ถุงมือเฮาก็ได้เอาทิ่มดูแต่เฮาใส่อันนี้เข้าไปแล้ว มันก็บ่ไหลอาบ มันก็หยอดง่ายบ่เปลือง น้ำกรดพร้อม คือ สายนี่ ได้มาจากอัน สายน้ำมัน น้ำมันรถ เป็นสายอ่อนๆ มันจังบ่ บ่ขาดบ่หักไว้ทั้งทน แต่สิเอาหลอดดูดนมดูดกาแฟก็ได้อยู่แต่ว่ามันหังบ่ มันบ่ทนมันถึงน้ำกรดแล้วมันก็กรอบ ก็มี มีขวดแล้วพี่น้อง ก็ฝามัน ฝามัน ใส่ใส่เหล็กซี่พี่น้องใส่เหล็กแหลมนี่ เป็นหยังคือใส่เหล็กนี่ติ เป็นหยังคือบ่เผาไฟ ถ้าเผาไฟแล้วมันเป็นหูมัน หูมันสี มันมันบ่ยืดหยุ่นได้พี่น้อง เอาเหล็กมันสิแทงเข้าไปมันสิยืดหยุ่นได้ มันจะสามารถสิ รัดกับสายยางได้มันจังสิแน่น ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ ก็เจาะหูมันล่ะพี่น้อง กะว่ามันกลางเจาะเข้าไป เจาะง่ายๆพี่น้อง เราก็หมุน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  กะว่ามันสายยางเขาเข้าได้เลยพี่น้อง แต่ยังยังหน่อยอยู่ ยังหน่อยอยู่ เอาไปอีก แล้วก็ ที่อย่างง่างยังหน่อย แล้วลองเอาเขาเบิ่งไปพี่น้อง เอาขังได้ก็ได้ แล้วก็เอา เหล็กนี่ละ แทงน้ำลงไปอีก เห็นบ่พี่น้อง แทงทรงลงไปน้ำอีก จอได้แล้วพี่น้อง แล้วก็เอา สายยางยัดเข้าไป ยัดให้มันโผล่ โผล่ทางในจักน้อย แน่นพี่น้องแน่นบ้าน คือว่า ถ้ายามันหัว หัวออกนี่ ก็มีวิธีพี่น้อง ใส่ ใส่เทียนพี่น้องเทียน เอาขีเทียนย่อยลงใส่ไอ้ ใส่อันนี้มันนะใส่หมองมันซุบกันอยู่ บ่ต้อง บ่ต้อง ทางในมันสี มันสิถือน้ำกรดมันสิไหลลงไปในขวดที่ไปตัดหูมัน เท่านี้ก็พอแล้วพี่น้อง แล้วสิลองเฮ็ดให้เบิ่ง ปิดฝาตัวนี้นะพี่น้อง มันเขาเทลงพี่น้อง เสร็จไหลลงพี่ มันสิบ่ไหลออกนี่ แล้วก็บ่ออกหลายบ่เปลืองน้ำกรดเฮา เป็น ถ้าเอาท่อใหญ่มันก็สิเปลือง เฮาก็ได้บีบ หลายมันออกหลาย นี่พี่น้อง เอามาบอกกันผู้เคยเฮ็ดแล้วก็ บ่ว่ากัน น้ำมันสีมาต้องใส่คนหลายๆคน ใส่กันหยอด ฝนมาแล้วเอาว่าท่าน ถิ่มเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง สองอัน เป็นยังไงถ้าว่า เป็นประโยชน์หลายก็หน่อยก็ยังดี เน้นมา บอกมาคุยกันในเด้อพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ